พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่สวนสัตว์สงขลาไปดูเจ้าจ้อนจำได้ไหมคะคุณผู้ชมนะที่เป็นเซียนเจ้าจ้อนนะคะที่เคยทายผลบอลโลกคู่เปิดสนามเอกวาดอร์ชนะกาตาร์ได้อย่างถูกต้องล่าสุดวันนี้เจ้าจ้อนกลับมาอีกแล้วมาสร้างสีสันบอลโลกในรอบ 4 ทีมสุดท้ายค่ะด้วยการทายผลคู่นะระหว่างฝรั่งเศสกับโมร็อกโกในที่สุดเจ้าจ้อนเนี่ยจะเทใจให้ทีมไหนตามไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่เริ่มจากเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลานะคะเขาก็นำธงชาติของทั้งสองทีมเนี่ยไปผูกไว้กับเชือกแล้วก็ได้เวลาปล่อยเจ้าจ้อนลิงชิมแปนซีแสนฉลาดออกมาแบบนี้ซึ่งเจ้าจ้อนนะคะก็ตรงไปคว้าลูกบอลแล้วก็วิ่งเลี้ยงไปรอบๆสวนแสดงโอ้โหสนุกสนานกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาคว้าธงชาติโมร็อกโกเป็นอันดับแรกคุณผู้ชมเห็นไหมคะแล้วก็วิ่งวนไปรอบๆสวนแสดงอยู่หลายรอบท่ามกลางเสียงเฮแล้วก็เสียงปรบมือกับคุณผู้ชมจากนั้นค่ะเจ้าจ้อนก็คว้าธงชาติฝรั่งเศสอีกด้วยเอ้าทำไมเจ้าจ้อนสองใจแบบนี้โอ้ ทั้งเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แล้วก็กองเชียร์เนี่ยก็ต่างคาดการณ์ว่าทีมม้ามืดอย่างโมร็อกโกอาจขึ้นนำทีมชาติฝรั่งเศสก่อนนะคะหรืออาจพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติสายแข็งตัวเต็งในรายการนี้ก็ได้ เจ้าจ้อนเสร็จภารกิจเลือกธงชาติเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมทีนี้มันก็ไปเล่นกับกองเชียร์ที่หน้าคอกค่ะนี่ไงเล่นจนเหนื่อยแล้วก็นี่เลยได้รับรางวัลเป็นน้ำแดงเย็นๆ1 ขวด ให้เจ้าจ้อนได้ยืนซดกินอย่างสบายใจ นี่คือน้ำแดงนะ สำหรับการเสี่ยงทายผลบอลโลกเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ที่กระตุ้นให้สัตว์ป่าได้ฝึกการสังเกตสิ่งแปลกปลอมและจัดการสิ่งแปลกปลอมในอาณาเขตของตัวเองค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสัตว์ป่าในส่วนแสดงสัตว์นะไม่ให้เกิดความน่าเบื่อตลอดจนลดความตึงเครียดแก่สัตว์ป่าได้นะคะที่สำคัญค่ะไม่มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะส่วนเจ้าจ้อนคุณผู้ชมจะทายถูกหรือเปล่านี่นะก็ต้องรอติดตามกันนะคะระหว่างคู่ของฝรั่งเศสและโมร็อกโกค่ะนี่เลยนะคะเจ้าจ้อนลิงชิมแปนซีแสนรู้แห่งสวนสัตว์สงขลาค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ